อากาศยามเย็นในตัวเมืองพอร์ตแลนด์นำกลิ่นของใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงและสัญญาที่ห่างไกลของฝนเดวิดแฮร์ริสันนั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะทางเท้านอกคาเฟ่เบลคอร์ดูไฟเมืองตั้งอยู่ในจังหวะที่คุ้นเคยของผู้โดยสารตอนเย็นและเร็วนักทานเมื่ออายุ หกสิบสอง ปีเขาได้เรียนรู้ที่จะชื่นชมช่วงเวลาที่เงียบสงบเหล่านี้ระหว่างการประชุมเมื่อความต้องการของการวิ่งแฮร์ริสันอินดัสทรีดูเหมือนจะจางหายไปพื้นหลังพาสต้าบีอนังแฮฟฟินิชบนเขาจาน ความอยากอาหารของเขาลดลงเมื่อเร็วๆนี้มีธุรกิจจำนวนมากเกินไปดินเนอร์และความเศร้าโศกที่เออระเหยังคงมาเยี่ยมเขาโดยไม่คาดคิดมันมีเป็นเวลาสองปีนับตั้งแต่เพอร์ทริเชอร์ผ่านไปและถึงแม้ว่าขอบของการสูญเสียที่คมชัดจะมีมื้ออาหารที่นุ่มนวลยังคงรู้สึกไม่สมบูรณ์เดวิดเหลือบมองดูนาฬิกาของเขาโรเล็กซ์โบราณที่เพอร์ทริเชอร์มอบให้เขาสำหรับวันครบรอบยี่สิบห้าปีของพวกเขาการประชุมคณะกรรมการยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้ตอนเช้าและห้องพักในโรงแรมของเขาจัดขึ้นเล็กน้อยอุทธร เขาคุ้นเคยกับขยายความสุขที่เรียบง่ายเหล่านี้ค้นหาความสะดวกสบายในการสังเกตชีวิตที่ไหลไปรอบๆเขายุ่งถนนหญิงสาวเข้าหาพื้นที่นั่งเล่นกลางแจ้งของคาเฟ่เคลื่อนที่ไปด้วยขั้นตอนอย่างระมัดระวังของคนที่แบกสินค้าล้ำค่าเธออุ้มลูกอยู่ใกล้ๆหน้าอกของเธอห่อด้วยสิ่งที่ปรากฏเป็นผ้าห่มถักมือผมบลอนด์ของเธอผมถูกดึงกลับมาเป็นเรื่องง่ายผมหางม้าและเสื้อผ้าของเธอในขณะที่สะอาดแสดงให้เห็นว่าการสึกหรอของยากสถานการณ์ เดวิดดูเหมือนเธอหยุดใกล้ทางเข้าร้านอาหารดวงตาของเธอสแกนนักทานกลางแจ้งด้วยส่วนผสมของความหวังและลังเลมีบางอย่างในตัวเธอท่าทางที่พูดถึงความสิ้นหวังที่เงียบสงบจัดขึ้นในการตรวจสอบโดยศักดิ์ศรีเมื่อพวกเขาดวงตาพบสั้นๆเขาไม่เพียงแต่ต้องการแต่ความฉลาดและความแข็งแกร่งผู้หญิงเข้าหาโต๊ะของเขาด้วยการวัดขั้นตอนหยุดด้วยความเคารพระยะทาง ขอโทษนะครับเธอพูด เสียงของเธอนุ่มนวลแต่ชัดเจนฉันขอโทษที่รบกวนคุณแต่ฉันสังเกตเห็นว่าคุณไม่ได้จบมื้ออาหารของคุณขอให้ฉันมีไฟล์ของเหลือ คำถามแขวนอยู่ในอากาศตอนเย็นระหว่างพวกเขาเดวิดเคยขอเงินนับไม่ถ้วนมากกว่าหลายปีแต่ไม่เคยเป็นแบบนี้ที่นั่นไม่มีการรุกรานในคำขอของเธอไม่ การจัดการเพียงแค่ความต้องการที่ซื่อสัตย์กล่าวอย่างง่าย เขามองเธออย่างใกล้ชิดมากขึ้นเธอไม่ได้เป็นมากกว่ายี่สิบห้าด้วยดวงตาที่มีอาการอ่อนเพลียโดยเฉพาะที่มาจากคืนนอนไม่หลับด้วยเด็กเล็กทารกในอ้อมแขนของเธอกวนเล็กน้อยทำให้เสียงเล็กๆที่พ่อแม่คนใดจะจำได้แน่นอนเดวิดกล่าวผลักเก้าอี้ของเขากลับโปรดจะคุณชอบนั่งลงผู้หญิงลังเลฉันไม่ต้องการเพื่อบุกรุกในตอนเย็นของคุณคุณไม่ได้บุกรุกเดวิดตอบเบาๆฉันเพิ่งจะเสร็จสิ้นแล้วได้โปรดเธอตัดสินอย่างระมัดระวังในเก้าอี้ตรงข้ามเขาปรับไฟล์ทารกได้อย่างง่ายดายฝึกฝนทารกดูเหมือนจะมีอายุสี่เดือนด้วยนิ้วเล็กๆที่หลบหนีเป็นครั้งคราวผ้าห่มที่จะจับที่อากาศฉันเดวิดเขาผู้ส่งสัญญาณบริกรคริสติน่าเธอตอบและนี่คือลินลี่บริกรเข้าหาและเดวิดสั่งพาสต้าอีกส่วนหนึ่งพร้อมกับขนมปังและชาหนึ่งถ้วยอาหารที่นี่ค่อนข้างดีเขาอธิบายถึงคริสติน่าคุณไม่ควรต้องทำตั้งรกรากเหลือดวงตาของคริสติน่าเต็มไปด้วยน้ำตาที่เธอกระพริบอย่า รวดเร็วคุณไม่ต้องทำอย่างนั้นฉันไม่ได้หมายถึงฉันรู้ว่าคุณหมายถึงอะไรเดวิด พูดเบาๆแต่ฉันต้องการซื้อคุณอาหารเย็นถ้าคุณจะให้ฉันขณะที่พวกเขารออาหารมาถึงคริสติน่าเล่าเรื่องราวของเธอให้เขาฟังเธอมาพอร์ตแลนด์เมื่อหกเดือนก่อนหนีสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม เธอ พบงานที่ร้านอาหารแต่ชั่วโมงคาดเดาไม่ได้และการดูแลเด็กคือแพงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาร้านอาหารมีปิดทันทีโดยทิ้งเธอไว้โดยไม่มีรายได้ ฉันพักที่ที่พักพิงของผู้หญิงเธออธิบายเบาๆโยกลินลี่แต่มีการรอคอยรายการสำหรับโปรแกรมระยะยาวฉันมีสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้ที่โรงแรมตำแหน่งแม่บ้านในตัวเมืองไม่ใช่มาก แต่มันคือเริ่มเดวิดฟังโดยไม่ต้องขัดจังหวะการตระหนักถึงความกล้าหาญใช้เพื่อแบ่งปันรายละเอียดส่วนบุคคลดังกล่าวกับคนแปลกหน้าเขาคิดถึงตัวเอง ลูกสาวซาร่าตอนนี้อายุสามสิบห้าปีและอาศัยอยู่ในซีแอตเทิลกับครอบครัวของเธอ ถ้าเธอมี เคยพบว่าตัวเองอยู่ในนั้นสถานการณ์เมื่อมื้ออาหารของคริสตินมาถึงเธอกินช้าลิ้มรสแต่ละกัดในขณะที่รัก สามือข้างหนึ่งให้เป็นอิสระลีลีคัมเฟิร์ตเดวิดพบตัวเอง คิดถึงธุรกิจที่นับไม่ถ้วนอาหารเย็นที่เขาเข้าร่วมราคาแพงมื้ออาหารที่กลายเป็นกิจวัตรประจำวันไม่มีความหมายลิลลี่อายุเท่าไหร่เขาถามสี่เดือนในสัปดาห์หน้าคริสติน่าตอบเสียงของเธออบอุ่นขณะที่เธอมองเธอลูกสาวเธอเป็นเด็กที่ดีมากผ่านทั้งหมดนี้บางครั้งฉันก็คิดเธอเข้าใจว่าเราอยู่ในสิ่งนี้ด้วยกัน เดวิดยิ้มทารกมีมากขึ้นรับรู้มากกว่าที่เราให้เครดิตพวกเขาลูกสาวของฉันเป็นแบบเดียวกัน เมื่อเธอมีขนาดเล็กเธอดูเหมือนจะรู้สึกว่าเมื่อใดแพทริเซียและฉันต้องการให้เธออดทนกับเราตามที่เราเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ปกครองคุณมีลูกสาวซาร่าเธอมีลูกสองคนตอนนี้เธอเองแปดและสิบ เดวิดดึงออกมาโทรศัพท์ของเขาแสดงให้คริสติน่าเมื่อเร็วๆนี้ภาพถ่ายจากโรงเรียนหลานสาวของเขาเล่น เวลาเคลื่อนที่เร็วมากวันหนึ่งคุณกังวลเกี่ยวกับการงอกของฟันและคืนนอนไม่หลับและสิ่งต่อไปที่คุณรู้ว่าคุณกำลังดูพวกเขาจบการศึกษาจากวิทยาลัยพวกเขาคุยกันตอนเย็นลึกลงไปรอบๆพวกเขาคริสติน่าแบ่งปันความฝันของเธอในการจบการพยาบาลของเธอสักวันหนึ่งของการให้ลินลี่ชีวิตที่มั่นคงเธอสมควรได้รับเดวิดพบว่าตัวเองกำลังพูดถึงแพทริเซียเกี่ยวกับหลักฐานที่พวกเขามีเริ่มต้นเพื่อช่วยเหลือครอบครัวในวิกฤต เธอมักจะพูดว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สองเดวิดกล่าวสถานการณ์นั้นไม่ได้กำหนดอักขระขณะที่ร้านกาแฟเริ่มลมในตอนเย็นเดวิดทำไฟล์การตัดสินใจที่รู้สึกทั้งตามธรรมชาติและหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาเอื้อมมือเข้าไปในแจ็คเก็ตของเขาและดึงนามบัตรการเขียนออกมาบางสิ่งบางอย่างในเบคคริสติน่าเขากล่าวว่าฉันต้องการให้คุณโทรไปที่หมายเลขนี้พรุ่งนี้เช้าขอเฮเลนมาติเนสเธอเป็นผู้อำนวยการของเราโปรแกรมความช่วยเหลือครอบครัวคริสติน่าดูกาดแล้วกลับไปที่เดวิดฉันไม่เข้าใจ แฮร์ริสันมูลนิธิให้การสนับสนุนฉุกเฉินสำหรับครอบครัวในช่วงการเปลี่ยนภาพชั่วคราวความช่วยเหลือที่อยู่อาศัยบัตรกำนัลดูแลเด็กบริการตำแหน่งงานมันคือสิ่งที่เราทำคริสติน่าจ้องที่กาดมือของเธอตัวสั่นเล็กน้อยแต่ทำไม คุณไม่แม้แต่รู้จักฉันเดวิดเงียบสำหรับช่วงเวลาที่ดูลินลี่เปิดตาของเธอและจ้องมองไปรอบๆกับผู้ที่ไม่ได้โฟกัสความประหลาดใจวัยเด็กเพราะเมื่อสามสิบห้าปีก่อนภรรยาของฉันและฉันยังเด็กและดิ้นรนเรามีความฝันอันยิ่งใหญ่แต่ไม่มีเงินและซาร่าก็เป็นแค่เด็กทารกคนแปลกนอก หาช่วยเราเมื่อเราต้องการมันมากที่สุดไม่ใช่แค่ด้วยเงิน แต่มีโอกาสและศักดิ์ศรีเขาหยุดชั่วคราวจำชายคนนั้นนายคาวอาซิสคีให้งานจริงครั้งแรกกับฉันเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวฉันที่ฉันมองไม่เห็นในตัวเองในเวลานั้นเขาสอนฉันว่าความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณบรรลุแต่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำเป็นไปได้สำหรับคนอื่นคริสตินาเช็ดน้ำตาออกไปได้เริ่มตกได้อย่างอิสระฉันไม่รู้สิ่งที่ต้องทำพูด บอกว่าคุณจะโทรหาเฮเลนในวันพรุ่งนี้พูดคุณจะให้เราช่วยคุณกลับมาที่ไฟเท้าฉันจะคริสติน่ากระซิบขอบคุณคุณขณะที่พวกเขาเตรียมที่จะแยกทางเดวิดดูคริสติน่ารวบรวมเธอสิ่งต่างๆที่มีความสนใจอย่างรอบคอบกับลิลลี่ปลอบโยนมีบางอย่างที่ลึกซึ้งและเป็นสักขีพยานการอุทิศตนของแม่หนุ่มวิธีที่ความรักสามารถคงอยู่และแม้กระทั่งเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่ท้าทายที่สุดสถานการณ์คริสติน่าเขาพูดว่าเธอยืนที่จะจากไปการสัมภาษณ์งานนั้นพรุ่งนี้กี่โมง สิบนาฬิกาที่เมริออตดาวน์ทาวน์เดวิดยิ้มผู้จัดการทั่วไปที่นั่นทอมแบรดลีย์เป็นเพื่อนเก่าฉันจะให้คืนนี้เขาโทรไม่รับประกันอะไรก็ได้เขาเพิ่มอย่างรวดเร็ว แต่จะทำให้แน่ใจว่าพวกเขาเห็นสิ่งที่ฉันเห็นในคืนนี้คนที่มีตัวละครและการกำหนด หกเดือนต่อมาเดวิดได้รับจดหมายที่เขียนด้วยลายมือที่เขาสำนักงานคริสติน่าได้รับโรงแรมงานและด้วยความช่วยเหลือของมูลนิธิได้ย้ายเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เล็กๆใกล้ๆรับเลี้ยงเด็กของลิลลี่เธอกำลังทานตอนเย็นชั้นเรียนสู่ระดับการพยาบาลของเธอและได้รวมรูปถ่ายของลิลลี่ไว้ตอนนี้นั่งและยิ้มที่กล้องมิสเตอร์ แฮร์ริสันจดหมายอ่านฉันคิดเกี่ยวกับเย็นวันนั้นบ่อยครั้งคุณแสดงให้ฉันเห็นว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่น่าอับอายและยอมรับความเมตตาไม่ใช่จุดอ่อนแต่ส่วนใหญ่คุณแสดงฉันยังมีคนอยู่ในโลกที่มองว่าคนอื่นเป็น ครอบครัวไม่ใช่คนแปลกหน้าฉันหวังว่าสักวันฉันจะผ่านไปได้ สิ่งที่คุณให้ฉันไม่ใช่แค่ในทางปฏิบัติความช่วยเหลือแต่เป็นการเตือนว่าเราทุกคนเชื่อมต่อเราทุกคนมีความสำคัญเดวิดพับตัวอักษรอย่างระมัดระวังและวางมันอยู่ในลิ้นชักโต๊ะของเขาถัดจากแพทยสรูปถ่ายเขาคิดถึงเย็นวันนั้นนอกคาเฟ่วิธีการร้องของง่ายๆเพราะของเหลือทำให้เขานึกถึงสิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับมนุษย์การเชื่อมต่อและสิทธิพิเศษของการเป็นสามารถช่วย คืนนั้นเขาเรียกซาร่าในซีแอตเทิลฉันคิดถึงแม่ของคุณคำพูดที่ชอบเขาบอกเธอเกี่ยวกับทุกคนสมควรได้รับวินาทีโอกาสและมันละพ่อ ฉันคิดว่าเธอจะเพิ่มสิ่งที่ฉันคิดว่าเธอจะได้บอกว่าบางครั้งให้ใครบางคนโอกาสครั้งที่สองจะให้คุณได้ด้วยขณะที่เดวิดมองออกไปจากสำนักงานของเขาหน้าต่างที่ไฟเมืองด้านล่างเขาสะท้อนให้เห็นว่ามีความหมายมากที่สุดอย่างไรช่วงเวลามักจะมาถึงอย่างเงียบๆความกล้าหาญของคุณแม่ยังขอช่วย ชายชรารับรู้ถึงเขาตัวตนที่อายุน้อยกว่าในการต่อสู้ของคนอื่นปาฏิหาริย์ที่เรียบง่ายของความเมตตาของมนุษย์เชื่อมโยงคนแปลกหน้าทั่วการแบ่งแยกของสถานการณ์บางครั้งเขาก็รู้ว่าอะไรดูเหมือนจะเป็นองค์กรการกุศลเป็นความสง่างามจริงๆเสนอและรับโดยทั้งสองฝ่ายเตือนเราทุกอย่างว่าเราเหมือนกันมากขึ้นมากกว่าที่แตกต่างกันและเราไม่เคยอยู่คนเดียวอย่างแท้จริงตราบใดที่เรายังคงเปิดอยู่ความเป็นไปได้ของการเชื่อมต่ออากาศยามเย็นข้างนอกยังคงดำเนินต่อไปกลิ่นของฤดูใบไม้ร่วงและสัญญาของฝน แต่ตอนนี้มันก็มีความทรงจำเช่นกันของการสนทนาที่เปลี่ยนสองชีวิตการแสดงความเมตตาครั้งละหนึ่งครั้ง